ก็ต้องปลุกใจนะอาร์เน่สล็อตนะครับปลุกใจลิเวอร์พูลครับอย่าให้แพ้สี่นัดติดเนี่ยมารบกวนจิตใจเลยนะครับ อาร์เน่สล็อตกุนซือลิเวอร์พูลครับยืนยันว่าไม่ควรให้ความพ่ายแพ้ที่มีผลต่อลิเวอร์พูลมันหนักแม้พวกเขาจะเผชิญแรงกดดันเพิ่มขึ้นหลังแพ้ไปนัดที่สี่ติดต่อกันก่อนที่เจอกับแฟรงก์เฟิร์ตเมื่อคืนนะครับ สล็อตเนี่ยเรียกร้องให้ทุกฝ่ายใจเย็นลงและกระตุ้นทางนักเตะแล้วก็แฟนบอลให้มุ่งมั่นกับเกมถัดไปอย่างเดียว อย่าหมกมุ่นกับผลงานที่มันย่ำแย่ในช่วงหลังเพราะทีมยังมีโอกาสกลับมาได้เสมอ อาร์เน่สล็อตก็กล่าวก่อนที่จะเจอแฟรงก์เฟิร์ตนะครับเมื่อคืนเขาบอกว่า ไม่สำคัญว่าเราจะแพ้หรือชนะในเกมฟุตบอลนัดต่อไปเป้าหมายคือถ้าคุณเล่นให้ลิเวอร์พูลหากคุณสวมเสื้อตัวนี้แล้วเนี่ย เป้าหมายก็คือการชนะทุกเกม ถ้าเราชนะมาเจ็ดนัดติดเหมือนที่เราเคยทำได้เมื่อต้นฤดูกาลเราต้องการชนะอีกสามนัดแต่เราทำไม่ได้แต่ตอนนี้เราแพ้สี่เกมหลังสุดและแน่นอนว่าทุกคนอยากเห็นลิเวอร์พูลกลับมาชนะอีกครั้งแต่สำหรับผมมันไม่ควรแตกต่างกันระหว่างตอนชนะหรือแพ้ ต้องมีความมุ่งมั่นเหมือนกันนะครับ หลังเกมบ้างนะครับหลังจากที่ชนะไป ห้าหนึ่ง ก็ถือว่าคลายความเครียดไปเยอะพอสมควรนะครับ อาร์เน่สล็อตเนี่ยก็ชี้แจงนะในการเปลี่ยนตัวอิซักเพราะว่าเจ็บนะครับ ฉะนั้นของอาร์เน่สล็อตนะครับกุนซือลิเวอร์พูลเปิดเผยว่าอเล็กซานเดอร์อิซักถูกเปลี่ยนตัวออกตอนพักครึ่งเนื่องจากมีอาการบาดเจ็บที่ขาหนีบ ในเกมที่ลิเวอร์พูลถล่มแฟรงก์เฟิร์ต ห้าหนึ่ง เมื่อคืน หัวหอกค่าตัวสถิติอังกฤษอย่างอิซักออกสตาร์ทเป็นตัวจริงนะแต่โดนสั่งเปลี่ยนในช่วงพักครึ่งขณะที่ลิเวอร์พูลครับรักษาสกอร์นำอยู่ สามหนึ่ง นับตั้งแต่ย้ายมาจากนิวคาสเซิลด้วยราคาหนึ่งร้อยสามสิบล้านปอนด์อิซักเนี่ยลงเล่นให้ลิเวอร์พูลไปแล้วแปดนัด มียิงแค่ประตูเดียว สล็อตก็ให้สัมภาษณ์กับ ที เอ็น ที Sport หลังเกมนะบอกว่า อูโกเอดิเก้มีโอกาสใหญ่และเขาก็ยิงได้อเล็กซ์เองก็มีโอกาสอยู่บ้างนะน่าเสียดายที่เขายังยิงไม่ได้ และต้องออกจากสนามในช่วงพักครึ่งเพราะรู้สึกตัว ว่ามีบริเวณขาหนีบเนี่ยตึงนะน่าเสียดายจริงๆ ผมพูดหลายครั้งแล้วว่ามันเป็นเรื่องยากมากที่จะหาสมดุลในการใช้นักใช้งานนักเตะที่เพิ่งพักยาวสามเดือนคุณต้องคิดค่อยๆหรือว่าค่อยๆคิดเนี่ยให้เขาลงเล่นอย่างระมัดระวัง บางคนอาจจะตั้งคำถามว่าทำไมไม่ให้เขาลงเล่นมากกว่านี้แต่นี่เป็นเกมที่สองในรอบสามวันที่เขาได้ลงเล่นและสุดท้ายเขาก็ต้องออกจากเกมหวังว่าอาการจะไม่ร้ายแรงเกินไป มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่จะหาจุดสมดุลสำหรับนักเตะที่หายไปนานขนาดนั้น วันเสาร์นี้ครับลิเวอร์พูลจะกลับไปแข่งพรีเมียร์ลีกบุกไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดนะครับซึ่งสล็อตเนี่ยไม่ยืนยันว่าอิซักจะได้มีส่วนร่วมนะครับ ในบอลยุโรปนัดเดียวกันเนี่ยก็ยังมีเจอร์มี่ฟริมปงอีกคนที่บาดเจ็บนะครับ ไปพูดถึงฟริมปงกันหน่อยนะก็ถือว่าอาการน่าเป็นห่วงนะครับ สล็อตเองนะครับชี้แจงว่าฟริมปงแบ็คขวาบาดเจ็บกล้ามเนื้อหลังเข่านะโอ้โหก็ถือว่า ทางฟริมปงเองก็ถือว่าสถานการณ์เนี่ยน่าจะมีปัญหานะครับ ด้านของสล็อตครับพูดถึงฟริมปงเขาบอกว่า อ่ามันไม่ใช่เรื่องดีเลยเมื่อเรามีอลิสันเบรเกอร์กับโจนี่เลโอนี่ที่บาดเจ็บอยู่แล้วผมเชื่อว่าฟริมปงเนี่ยจะต้องพักอีกหลายสัปดาห์แน่นอน เขามีปัญหาที่กล้ามเนื้อหลังเข่า ด้านขาขวานะซึ่งเขาเพิ่งหายจากการบาดเจ็บกล้ามเนื้อนี้มาเมื่อ สองถึงสาม สัปดาห์ก่อน น่าเจ็บใจเป็นอีกครั้งหนึ่งที่เขาต้องถูกเปลี่ยนตัวออก คนที่ชอบพูดว่าเรามีขุมกำลังตั้งแต่ชุดใหญ่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ คนแต่เอาจริงๆเนี่ยเวลาเราซ้อมบางข้าง สิบเอ็ดต่อสิบเอ็ด เราต้องเอาทีม ยู ยี่สิบเอ็ด มาช่วยด้วยซ้ำบางทีคนไม่พอ รายงานเพิ่มเติมจากฟุตบอลอินเตอร์เนชั่นแนลครับของเนเธอร์แลนด์คาดการณ์ว่ามันคือความเสียหายเกรดสองนะครับต้องพักอย่างต่ำเนี่ย สามถึงสี่ สัปดาห์ อย่างเร็วที่สุดกลับมามีชื่อในงานใช้เกมแชมเปี้ยนลีกที่เปิดบ้านพบ พี เอส วี นู่นน่ะยี่สิบหกพฤศจิกายนปลายเดือนหน้านู่นนะครับที่ฟริมปงจะมีโอกาสได้กลับมานะฮะโอ้โหก็ถือว่า ต้องรอติดตามนะฮะสถานการณ์ของเจเรมี่ฟริมปงครับกล้ามเนื้อหลังเข่าด้านขวานะครับฟลอเรนเวียตเมื่อคืนนี้ก็ถือว่าได้สองแอสซิสต์นะครับเขาก็โอหน่อยนะครับแค่ออเดิร์ฟนะ อันนี้ก็แค่ออเดิร์ฟนะครับฟลอเรนเวียตครับเพลย์เมเกอร์ตัวเก่งลิเวอร์พูลครับโล่งอกนะที่มีส่วนกับการทำสองประตูช่วยลิเวอร์พูลปราบแฟรงก์เฟิร์ตเมื่อคืนนี้ ห้าหนึ่ง นะครับ หยุดผลงานแพ้ต่อเนื่องสี่เกมแล้วก็หวังจะต่อยอดผลงานให้กับลิเวอร์พูลให้มันสมกับราคาหนึ่งร้อยสิบหกล้านปอนด์หน่อยฟลอเรนเวียตครับย้ายจากเลเวอร์มาตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมาโดยที่ไม่มีแม้แต่การพังตะข่ายหรือแอสซิสต์กระทั่งนะครับเขาก็มาปลดล็อกนะเวทีแชมเปี้ยนลีกเมื่อคืนนี้นะครับช่วยให้พอมีรอยยิ้มหน่อยนะครับ หวังจะพัฒนาผลงานต่อเนื่องเพื่อตอบแทนความไว้วางใจของอาร์เนสล็อตฟลอเรนเวียตเองก็ให้สัมภาษณ์นะครับเปิดปากผ่านเว็บไซต์ของยูฟ่าบอกว่า พวกเรามีความสุขว่าในที่สุดก็กลับมาคว้าชัยชนะได้อีกครั้งมันเป็นชัยชนะที่เบ็ดเสร็จหมดจด นี่คือสิ่งที่สำคัญประการแรกที่เราใส่ใจเกมนี้ดังนั้นพอใจกับผลการแข่งขันที่มันออกมา ภาพรวมตัวเองครึ่งแรกมีปัญหานิดหน่อยในการสร้างอันตรายต่อเกมป้องกันคู่แข่ง เราก็สร้างสรรค์โอกาสแก่ทีมของเราแต่ครึ่งหลังเนี่ยผมดีขึ้น ผมพอใจมีความสุขที่ทำสองแอสซิสต์ดังนั้นโอเคเลย แต่ต้องพิสูจน์ตัวเองต่อไปนะพยายามเล่นให้ดีขึ้นกว่านี้แล้วก็อันนี้มันแค่ออเดิร์ฟนะครับ เรื่องน่าเสียดายก็คือเวียตเนี่ยพลาดประเดิมสกอร์แรกเมื่อมีจังหวะหลุดเดี่ยวไปคู่กับโมฮาเหม็ดซาลาห์แต่แต่โมซาลาห์เนี่ยไม่ถวายพานให้เขานะครับก็เลย พลาดที่จะยิงประตูแรกกับหงแดงลิเวอร์พูลนะฮะ ก็รอดูผลงานในระยะยาวแล้วกันนะครับสำหรับฟลอเรนเวียตได้สองแอสซิสต์ละก็ถือว่าสร้างความมั่นใจไปเรื่อยๆครับ แฟนๆก็ให้กำลังใจเขาเยอะพอสมควรนะครับเนาะ ก็ไม่ต่างจากเวียตนะครับฉะนั้นของโทมัสแฟรงค์นะเขาพูดถึงคนนี้ครับ สวิซิโมนนี่ครับสวิซิโมนซิมอนนะฮะเขาบอกว่าสถานการณ์ตอนนี้ที่สเปอร์เนี่ยก็ไม่ต่างจากฟลอเรนเวียตเลยในการที่จะต้องปรับตรงปรับตัวอะไรต่างๆนะครับ ฉะนั้นของโทมัสแฟรงค์นะครับกุนซือของไก่เดทองท็อตแนมฮอสเปอร์เนี่ยเขาก็พูดถึงประเด็นสวิซิโมนนะครับที่ตอนนี้ ผลงานก็ยังไม่เปรี้ยงแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยมันต้องใช้เวลาในการปรับตัว ในการมาเล่นที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับก็ต้องยอมรับว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายมากๆนะฮะ กุนซือของสเปอร์อย่างแฟรงค์เนาะเชื่อว่าซาวีซิโมนครับกำลังเผชิญปัญหาคล้ายๆกับฟลอเรนเวียร์ตที่เจอกับลิเวอร์พูล ทั้งซิโมนแล้วก็เวียร์ตเนี่ยต่างก็ย้ายมาจากบุนเดสลีกาในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาโดยเซดันของสเปอร์คว้าตัวซาวีซิโมนมาจากไลป์ซิก ราคา ห้าสิบเอ็ด ล้านปอนด์ขณะที่ลิเวอร์พูลทุ่ม หนึ่งร้อยสิบหก ล้านปอนด์เอาเวียร์ตมาจากเลเวอร์ อย่างไรก็ตามครับทั้งคู่ยังไม่สามารถทำประตูแรกได้ให้กับต้นสังกัดใหม่แต่ซาวีซิโมนทำได้แล้วหนึ่งแอสซิสต์ในเกมเปิดตัวที่ชนะเวสต์แฮมนะครับแฟรงค์ให้สัมภาษณ์พูดถึงซาวีซิโมนครับบอกว่า ผมคิดว่านั่นเป็นคำถามที่ดีมากแล้วก็เป็นการเปรียบเทียบที่ดีด้วยเวียร์ตเองก็เป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมเช่นเดียวกับซาวีซิโมน นักเตะที่มีคุณภาพสูงกำลังเผชิญกับหลายสิ่งทั้งประเทศใหม่สโมสรใหม่เมืองใหม่ต้องใช้เวลาในการปรับตัวและนั่นก็คือส่วนหนึ่งของกระบวนการ แน่นอนนะว่าเราทุกคนถูกตัดสินจากผลงานในทุกเกมแต่เราก็ควรมองในภาพรวมมากกว่านั่น อืมแล้วก็ให้เวลาเขาบ้าง ผมพยายามมองหาสัญญาณเล็กๆจากสิ่งที่เราฝึกกันมาและในกรณีของซาวิซิโมน ผมเห็นหลายจุดที่ดีผมเคยบอกให้เขาเข้าไปในกรอบเขตโทษให้มากขึ้น ซึ่งเมื่อกลับมาดูเกมล่าสุดเขาก็ทำได้ มันอาจจะยังไม่มีจังหวะโดดเด่นให้พูดถึงมากเท่าไหร่แต่ผมเห็นพัฒนาการทีละนิดทีละหน่อย ซึ่งถือว่าเป็นทิศทางที่มันดีนะครับ นี่คือการเปิดใจของโทมัสแฟรงค์กุนซือของไก่สีทองท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับ ก็เข้าใจแล้วก็บอกว่าไม่ต่างจากฟลอเรนเวียตในการที่จะปรับตัวนะครับอ่ะรอดูแล้วกันฮะยาวๆ